มาดูโครงการ Verzo วงแหวนลำลูกกาแบบบ้านเดี่ยวที่มีชื่อว่า Verve ครับ พื้นที่เริ่มต้น ห้าสิบจุดสาม ตารางวา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องนั่งเล่นครับ ก่อนเราเดินเข้าบ้านก็จะมี สอง ที่จอดรถตรงนี้ครับ เข้ามาที่ชั้นหนึ่งจะเป็น living area ขนาดใหญ่นะครับ ก็จัดฟังก์ชันได้ตามที่คุณต้องการเลยว่าจะเป็นทั้งวางโซฟา แล้วก็วางทีวีขนาดใหญ่ หกสิบเจ็ดสิบ นิ้วเนี่ย ตรงนี้ก็ทำได้ครับ นอกจากนี้ก็ยังมี dining area วางโต๊ะอาหารได้ สี่ ที่นั่งด้วยแหละครับ พื้นที่ตรงนี้จะเชื่อมต่อกันไประหว่างจุดนี้ แล้วก็จุดนี้ครับ แต่ว่าโครงการก็มีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้ดูว่าตรงนี้อาจจะทำเป็นห้องผู้สูงอายุ หรือว่าห้องทำงานก็ทำได้เหมือนกัน เชื่อมต่อกันไปที่ห้องครัวปิดครับ ห้องครัวปิดนี้ไซส์ใหญ่มาก แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่เราสามารถดีไซน์แล้วก็ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้กลายเป็นห้องซักล้างก็ทำได้ครับ ก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปชั้น สอง จะมีอีกหนึ่งห้อง shower พร้อมกับห้องน้ำครับ ขึ้นมาในชั้น สอง ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่ง living area นะครับที่ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ ชั้นนี้นะคะก็จะมี สาม ห้องนอนด้วยกันนะคะ ทั้ง Master Bedroom ที่มีห้องน้ำในตัวแล้วก็ Walk-in Closet ค่ะ แล้วก็อีก สอง ห้องนอน ซึ่งสามารถทำเป็นห้องนอนลูกหรือว่าห้องทำงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
และทั้งหมดนี้นะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าจุดสองเก้า ล้านบาทครับ